เดี๋ยวบอกก่อนนะครับ คันนี้คือ Triumph thruxton เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ตัวใหม่นะฮะ เป็นตัวปีประมาณ สองพันสิบห้า หรือว่าตัว Air Cool นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครใช้รุ่นนี้อยู่ หรือว่ากำลังเล็งหารุ่นนี้เอามา custom นะครับ บอกเลยว่าใช้ได้ครับ ราคามือสองเนี่ยประมาณ สองแสน ต้นๆ ก็หากันได้แล้วนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ แน่นๆครับ ตัวนี้เนี่ยทำแผงคอใหม่บนล่างนะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะขยายแผงคอเพื่อใส่ยางใหญ่ครับ ด้านบนสังเกตดูไล่ไปเอาไมค์เดิมออกไปเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นไมค์ของ Motor Gadget ตัวเล็กใส่เข้าไปนะครับ แล้วแฮนด์ตัวนี้เปลี่ยนเป็นแฮนด์ของ ที ร้อย นะครับ ส่วนมือเบรกมือคลัตช์ตัวนี้ก็เป็นของเดิมใช้ทำเป็นสีดำไปนะครับ กระจกมองข้างก็ใส่ที่ปลายแฮนด์แบบนี้ครับแล้วก็เลยมาอีกนิดนึงก็จะเปลี่ยนชุดไฟหน้าใหม่รวมถึงไฟเลี้ยวด้วยครับ มาที่ตรงนี้นะครับอยากจะอธิบายว่าถ้าบางคนต้องการจะให้ดูซิ่งขึ้น หรือว่าอยากจะได้ performance ที่มากขึ้น เปลี่ยนโช้คเป็นตัวหัวกลับก็ได้ หรือว่าไปหาพวกตัวสปอร์ตมาใส่ หรือว่าจะเป็น Öhlins ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างแผงคอบนล่างแบบนี้ได้ อยากจะใส่โช้คอะไรก็ใส่ได้เลยนะครับ แต่ว่าคันนี้เขาเลือกที่จะเป็นโช้คเดิมครับผม แล้วก็เราจะเห็นว่าเปลี่ยนบังโคลนใหม่เป็นงานของที่ร้านนะครับ รวมถึงถ้ามุมนี้ก็จะเห็นเป็นล้อ เราจะใช้ดุมล้อเนี่ยเป็นของเดิมของ thruxton เก้าร้อย นะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนวงล้อตัวนี้เป็นขอบ สิบหก นะครับ แล้วก็รัดด้วยยางขนาดใหญ่ครับ ยางหน้าเนี่ยไซส์ หนึ่งห้าศูนย์ แปดสิบ นะครับ อาร์ สิบหก ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Pirelli เอ็ม ที หกสิบ อาร์ เอส ครับผม นี้ก็จะเห็นถึงความดุดันนะครับ เพราะว่าเราทำสี powder coat ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เราถมสีดำเข้าไปแทบจะทุกจุดเลยนะฮะ กันสะบัดเป็น Öhlins สีดำนะครับ ขาจับของที่ร้านนะฮะ รวมถึงตัวครอบหัวฉีดตัวนี้ด้วยนะครับ ราคาไม่แพงฮะ แล้วก็ตัวครอบสเตอร์ด้านหน้าก็แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ท่อนี่ครับ Hercules นะครับผม เป็นเซรามิกสีดำ พักเท้าของ thruxton เก้าร้อย คันนี้ยังใช้พักเท้าเดิมอยู่ที่มันจะเยื้องไปด้านหลัง แต่บางคนถ้าหากว่าอยากจะขับสบายมากขึ้น อยากจะเป็นทรงของตัว ที ร้อย ก็สามารถที่จะสั่งซื้อที่เราได้นะฮะ ตำแหน่งมันก็จะเหมือนกับตัว ที ร้อย เลยครับ จัดทรงด้านท้ายโดยการตัดเฟรมนะครับ ให้สั้นลงไปนิดนึง แล้วก็สร้างเบาะขึ้นมาใหม่ หุ้มหนังใหม่นะครับ เปลี่ยนบังโคลนท้ายครับ ให้ดูกระชับมากขึ้น รวมถึงไฟเบรกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเราย้ายตำแหน่งมาด้านนี้นะครับ โช้คหลังครับ เปลี่ยนเป็น Öhlins ตัวที่ไม่ใช่ sub tank นะครับ แล้วก็เห็นยางหนาๆอ้วนๆแบบนี้ถ้าหากว่าอยากจะใส่คุณต้องเปลี่ยนล้อด้านหลังเป็นขอบ สิบหก นะครับ โดยเปลี่ยนขอบล้อใหม่ครับ ขึ้นซี่ลวดใหม่ แต่ดุมล้อใช้แบบเดิมนะครับ แล้วก็ยางด้านหลังครับ เป็น Pirelli เหมือนกันนะครับ ใช้ขนาดไซส์ หนึ่งห้าศูนย์ แปดสิบ อาร์ สิบหก ครับผม ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกันแล้วกัน ใครที่มี Thruxton เก้าร้อย อยู่นะครับ ตัวเก่าแบบนี้สามารถที่จะเอามา custom ได้สวยแล้วก็ลงตัว พอใส่ล้อใหญ่ๆ อย่างนี้เข้าไปเนี่ย การขับขี่ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ผมบอกว่าไม่ได้ขี่ยากนะครับ สนุกได้ feeling ครับ ขี่มันมาก รวมถึงเปลี่ยนท่อไปด้วย ปรับเซตจูนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จัดทรงท่านั่งให้เหมาะสมนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะมีรถสวยๆ เท่ๆ ในแบบของคุณนะครับ ในงบที่คุณต้องการได้